ไม่ดูชกิสบ่อยดับไปเลยเหรียญก็ได้เอาตรงเ้โอเคไหมเนี่ยโจขายเหรียญละแปดหมื่นหนูไม่ซื้อไหมแฉนชอตกเด้จะให้อะเปัน้ำนมเอ นอนหรือเปล่าโดูดอย่าไม่ชนหนูดิอย่าชนหนูอย่าจะเลารกันดูดิเด็ดมันแดงอะอะไรแดงอ่ะเด็ดมันแดงไม่ดูดฉันเด็ดบ่อยดับ

หนูไม่ไดแกงคหนูวิ่งไปหนูบอกว่าเล่นด้วยเล่นด้วยเฉยเอ,อ่ะหนูวทานค่ะหนูทานาห <laughs> เห็นไหมหนูยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> หาย

จูฝากหลานแป๊บกูไปกินยาแป๊บไม่ไหวแล้วจุมีอยู่ด <cko ier noise> ้วยกันก่อนโอ้ยเด็กเด็กจูได้จะกินบอร์ดด้วยกันจูเบลจเด็ดบอร์ดแล้วอ่ะจ้าจะกินบอร์ดเหยียโทษพี่โฉนะจูเบลจะเด็ดบอร์ดแล้วเรายวทำให้หนูโตเป็นแบติซึ่งยายบอกเนี่ยเพราะจะกินบอร์ดโฉโฉด้วยโฉทำให้กวินล้มและโฉก็ช้ำ เานาื้อคุณป้าดีคือข่าวเยอะยังคิดว่าขาวเยอะยะโอ้โหอาไม่นะจิตยาเลยคุณหมอเดี๋ยวเก็บตังที่นี่กำลังมาหลบหน่อยอค,คอรับแต่ตัวคนนี้้าแข่งกันอยู่ไหมหนูแดงนะ อยากออย่าพึ่งไปชี้แล้รงไหนได้ยังไม่เดี๋ยวตงตงสอคอง้งงการไปไปรอตัก่อนไปที่นี่ครไปที่นี่ยังหไปทำอะไรมาจี๊ดเจเฉแก้งขแกงหนูเด็กลุงสเกตบอดไปตีเดี๋ยวเจอจริงตงโอเคครับไปนไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ